สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแมวพ้อกับพี่ญาญ่าอีกแล้วค่ะส่งตรงสิ่งดีๆค่ะ จากประเทศอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลก มามาผู้ใดสิเฮ็ดเล็บก็มาเฮ็ดเด้อค่ะพี่ญาญ่าต้องจองเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ โอเค ขออนุญาตปิดเสียงพี่น้อง ขออนุญาตปิดเสียง ขออนุญาตแชร์พร้อมกับพี่น้องแชร์เจ้าของ <laughs> ขออนุญาตแชร์เจ้าของก่อนเด้อค่ะพี่น้องแบ่งปันสิ่งดีๆให้ให้ผู้อื่น สิ่งดีๆกับสิตามมาค่ะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อค่ะ พี่น้องแมวเนาะจะได้แบ่งปันให้ผู้ใดอยากมีรายได้ผู้ใดอยากพัฒนาเจ้าของก็มาฟังคลิปนี้ค่ะพี่น้อง ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งเด้อ Sharing is caring ค่ะพี่น้อง ร้านพี่ยายามักสิเว้าโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกิตยาอุ้ยปาจิตผู้งามปาจิตคนงามประเทศไทยค่ะพี่น้อง ตอนนี้ทุ่มกว่าค่ะอยู่นี่กับบ่ายโมงกว่าค่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะป้าจิตสวัสดีทุกคนนะคะพี่ยาย่านะคะ นอกจากจะเปิดร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษแล้วยังทำระบบ TSW กับครูสิตาค่ะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มใหม่นะคะกำลังมาแรงมากนะคะ ตอนนี้นะคะเฮาเฮ็ดโซเชียลเฮาต้องมีรายได้ค่ะพี่น้อง บางคนมองเห็นโลกโลกออนไลน์ค่ะ บางคนมองเห็นโลกออนไลน์ เป็นแค่เพียงสนุกเล่นๆ เออ เข้ามาเล่นเพลินๆนะคะ บางคนเห็นโลกออนไลน์นี่เข้ามาสนุกเล่นเพลินๆ แต่รู้ไหมคะว่ามีบางคนทำรายได้จากโซเชียล มีบางคนทำรายได้จากโซเชียล เขาได้จากเงินหลักแสนหลักล้าน ร้อยล้านพันล้าน เพราะเขาทำธุรกิจอยู่บนโลกออนไลน์ แต่มีใครบางคนเข้ามาเล่นออนไลน์โซเชียลเล่นๆสนุกไปวันๆคิดว่าอุ้ยเป็นไปไม่ได้ที่จะหาเงิน มีบางคนอยู่ แต่ก่อนพี่ยาย่าก็เป็นคนในคนหนึ่งในนั้นนะคะพี่ยาย่าเป็นคนหนึ่งในนั้น คิดว่าอุ้ยเล่น Facebook มีแต่คนมาเล่นคือสิมาเห็นรายได้อ่าพี่ยาย่าคิดแบบนี้หรือบางคนเล่น TikTok เอามันสิมีรายได้จาก TikTok ได้จังไดอินสตาแกรมแบบนี้พี่ยาย่าก็แค่เข้ามาเล่นนะคะเล่นสนุกนะคะคุยดูโน่นดูนี่แล้วก็ออกไป ซึ่งเราไม่รู้ว่าแต่ก่อนนะมันสามารถทำอะไรรายได้ แต่พอเราได้มาเรียนรู้นะคะพอเราได้มาเรียนรู้ เราถึงได้รู้ว่าเอ้าโลกออนไลน์เฮ็ดเงินปาดสร้างเศรษฐีหน้าใหม่มากมายนะคะสร้างเศรษฐีหน้าใหม่มากมายทั่วโลกนะคะที่เขาทำออนไลน์นะคะเราเพิ่งมารู้นะคะพอเรารู้เราก็ทำกับพี่น้องเราก็ฝึกฝนเรียนรู้นะคะคนเราไม่ต้องมีการพัฒนานะคะเรียนรู้ตลอดเวลานะคะและเราก็ฝึกฝนแล้วก็ทำมันจนเราสามารถทำได้นะคะถ้าคุณไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีบนโลกออนไลน์บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอีหยังกับพี่ยายาบ่ฮู้ว่าสิขายอีหยังหนูบ่รู้นะคะฟังคลิปนี้ค่ะนะคะโลกออนไลน์เราสามารถทำได้เยอะแยะค่ะเราสามารถสร้างรายได้นะขอบคุณที่แบ่งปันโอ้ยขอบคุณค่ะประจิตที่แชร์นะคะนะคะโลกออนไลน์มันสร้างรายได้นะคะหนึ่งเลยคุณสามารถหาของมาขายบนโลกออนไลน์ได้ขายอะไรก็ได้บนโลกออนไลน์โพสต์ขายรู้จักการเขียนโพสต์รู้จักการยิง ad รู้จักการเขียนคอนเทนต์ดีๆนะคะแล้วก็โพสต์ขายมันก็ขายได้นะคะสองคุณอาจจะสอนนะคุณอาจจะสอน เออ ก็มาสอนทำอาหารนะ สอนทำผมแบบนี้หรือว่าสอนติวคณิตศาสตร์ติวภาษาอังกฤษแบบนี้ก็คือสามารถทำเงินได้นะคะ หรือคุณจะเป็นนะคะตัดรับตัดต่อวิดีโอนะคุณก็สามารถทำงานได้ หรือทำเงินได้บนโลกออนไลน์นะแต่เพื่อความไม่ยุ่งยากวันนี้พี่ยาย่ามีแพลตฟอร์มดีๆมาเสนอ มีแพลตฟอร์มดีๆมาเสนอให้ทุกคน เราไม่ต้องยุ่งยากคิดค้นระบบเอง เราไม่ต้องยุ่งยากที่จะคิดหาหาสินค้ามาขายเอง พี่ยาย่ามีแพลตฟอร์มมีระบบที่จะทำให้คุณมีรายได้แบบง่ายๆ สบายๆ และทำให้คุณง่ายๆนะคะทำออนไลน์ง่ายๆเฮ็ดบ่เป็นวะมีคอร์สสอนเฮ็ดบ่เป็นก็มีสอนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธัญยะอับสรเมนบออ่านผิดขออนุญาตขอโทษหลายๆกับพี่น้อง นะคะก็คือนะคะคุณนะไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่ต้องยุ่งยากเกี่ยวกับการคิดระบบ ไม่ต้องคิดแพลตฟอร์มไม่ยุ่งยาก หรือไม่ต้องคิดว่าจะเอาอย่างมาขายดีหนูบ่รู้ว่าสิขายอย่างหนูบ่รู้ว่าสิส่วนคนจังไดหนูบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังไดพี่ยาที่นี่เริ่มต้นที่นี่ค่ะ กับแพลตฟอร์มของเรานะคะเรามีคอร์สสอนฟรีนะคะหนึ่งเลยนะคะข้อดีที่คุณมาทำโดยที่มีระบบรองรับอยู่แล้ว หนึ่งเลยคุณไม่ต้องหาของมา คุณไม่ต้องไปหาของมาขายเองนะคะเรามีสินค้ามากมายเป็นร้อยๆกว่าตัวสินค้ามาให้คุณขายมีถึงหกหมวดหมู่ คุณสามารถที่จะไปหยิบจับตัวไหนก็ได้ที่คุณชอบอะเอามาโพสต์ขายนะคะคุณมีหน้าที่แค่นี้ค่ะ แค่โพสต์ขายขยายนะคุณมีหน้าที่นะแค่กินใช้ให้คนเห็นเนี่ยก็คือการที่คุณเริ่มต้นแบบง่ายๆกับเรานะคะสองเลยคุณลงทุนแค่ครั้งเดียว ลงทุน สามพันห้าร้อย บาทกับพี่น้องอุ้ยถูกหลายนะคะได้สินค้าไปกิน ได้สินค้าไปกินไปใช้อีกโอ้โห สี่พัน กว่าบาท มีแพลตฟอร์มไหนบ้างที่ลงทุนสมัครแล้วได้ของไปกินไปใช้นะคะมีแพลตฟอร์มของเรานี่แหละที่นี่นี่แหละที่นะคะสมัครครั้งเดียวคุณสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิต คุณสามารถเอาสินค้าของเราไปโพสต์ไปขายได้ทุกตัวนะคะทุกตัวเลยนะคะและคุณ ก็สามารถที่จะมีลิงก์พอคุณสมัครนะคะเป็นตัวแทนกับเราคุณก็มีลิงก์นะคะมีระบบกับตัวของตัวเอง และคุณก็คือเจ้าของธุรกิจคุณก็คือหุ้นส่วนกับเรา คุณก็เอาไปแนะนำนะไปแนะนำต่อให้คนมาซื้อสินค้าของเรามีมากมายกับพี่น้องเป็นห้างสรรพสินค้าทั่วโลกเลยนะคะคุณก็แนะนำเออมีบ้านไหนบ้างไม่กินกาแฟพี่ย่ายังชอบกินกาแฟ มีบ้านไหนบ้างไม่ทาแป้งออกจากบ้าน มีบ้านไหนบ้างนะคะไม่ใช้ครีมอาบน้ำมีบ้านไหนบ้างไม่ใช้น้ำหอมเออมีบ้านไหนบ้างนะคะไม่ได้ใช้นะคะดิจิตอลนะคะมีบ้านไหนไม่ได้ใช้มือถือบ้างเออนั่นแหละมันมีทุกบ้านที่ใช้มีบ้านไหนที่ไม่กินอาหารเสริมมีบ้านไหนที่อยากหุ่นสวยมีหมดค่ะพี่น้องมีหมดมีหมดเลยสินค้าของเราเนี่ยคุณสามารถเอาไปขายนะสามารถไปขายไปโพสต์ได้มีคนกินใช้ตลอดของที่มันจะขายดีก็คือของที่เรากินใช้หมดไปเดือนนี้เอาใช้ตัวนี้หมดไปก็ซื้อตัวใหม่เราเหมือนกับห้างสรรพสินค้าออนไลน์เพราะฉะนั้นนะคะคุณสามารถที่จะเข้ามาร่วมนะคะระบบกับเราแบบง่ายๆลงทุนแค่ครั้งเดียวเพียง สามพันห้าร้อย บาทคุณได้ของกินของใช้ คุณได้เป็นหุ้นส่วนกับเรานะคะคุณสามารถทำธุรกิจของคุณขยายธุรกิจของคุณจะไปหลืบไหนของโลกก็ได้ ไปหาลูกค้าอยู่ไซก็ซื้อได้กับพี่น้องอยู่ประเทศใดก็ได้ประเทศลาวประเทศฝรั่งเศสเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์อังกฤษสามารถร่วมระบบกับคุณได้หมดเลย ถ้าคุณเอาไปโปรโมทคุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือกินใช้สินค้าขยายแล้วก็ขาย และสามเลยนะคะ คุณไม่ต้องแพ็คของ คุณไม่ต้องแพ็คของ คุณไม่ต้องต้องตอบแชทลูกค้านะคะ เรามีทีมแอดมินหลังบ้าน ส่งของให้ลูกค้าของคุณอ่าคุณอยากจะส่งไปประเทศพม่า ส่งไปอเมริกานะคะ ทีมแอดมินของเราส่งให้นะส่งสินค้าให้คุณนะคะโดยที่คุณไม่ต้องแพ็คเองแล้วหน้าที่ของคุณคือขายอย่างเดียวเนี่ยค่ะมันง่ายมาก ถ้ามีระบบรองรับและตอบแชทนะตอบแชทลูกค้าให้คุณเอาลูกค้ามีปัญหาตัวนี้ตัวนี้นะคะแอดมินของเราตอบทันใจค่ะมีแอดมินตอบให้สะดวกสบาย คุณไม่ต้องมาตอบมาเสียเวลานะคะมาแพ็คของมาตอบเองนอกจากคุณจะขายปลีกนะคุณอาจคุณซื้อมากินด้วยแล้วคุณก็แบ่งขายด้วยคุณก็แพ็คเองอันนั้นนะคะ แล้วก็ ข้อสี่เลยนะคะ มีระบบสะสมไมล์ให้คุณ มีระบบสะสมไมล์นะคะสะสมไมล์เพื่ออะไรพี่น้อง เพื่อแลกบ้านนะแลกบ้านแลกรถแลกทองแลก voucher นะคะ ซึ่งไมล์สะสมเนี่ยคุณสามารถที่จะส่งต่อให้ลูกหลานคุณได้ เกิดคุณตายไป เกิดคุณมีปัญหาอะไรนะคะลูกหลานของคุณสามารถที่จะรับไมล์ที่คุณทำงานมาทั้งชีวิตของคุณเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเงินใช้ตลอดไปเช่นกันนะคะ หรือเขาอยากทำเขาก็สามารถทำได้ คือไมล์เนี่ยมันดีตรงนี้แหละพี่น้อง มีไมล์สะสมถึงลูกถึงหลานนะคะ คุณมีปัญหาอะไรคุณตายไปลูกหลานของคุณก็ได้ใช้ได้กินไมล์ที่คุณสะสมไว้มันเป็น passive life ให้กับลูกหลานของคุณ หรือตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ข้อห้าค่ะเรามีเยอะมากนะคะ แต่พี่ยาย่ามาขอขยี้แค่ห้าข้อก่อนนะวันหลังมาเล่าให้ฟังอีกนะ ข้อห้าเลย เราเน้นสอนคนค่ะ เราเน้นสอนคนให้ปรับวิธีคิดก่อน เราเน้นสอนคนให้ปรับวิธีคิดก่อน ต่อให้คุณนะคะ เอาเงินมาลงทุนมากมายขนาดไหน ถ้าวิธีคิดของคุณไม่เปลี่ยน คุณไม่สามารถสำเร็จได้ แต่แบรนด์ของเราครูสิตาเล็งเห็นตรงนี้ จึงสอนวิธีคิดให้เราคิดเหมือนคนสำเร็จระดับโลก ด้วยการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะมาร่วมในการสอนในครั้งนี้ Hello Nikki นะคะ ก็คือคุณนะคะสามารถที่จะได้พัฒนาจิตวิญญาณของคุณไปในตัวนะคะวิธีคิดของคุณเปลี่ยนวิธีการก็จะตามมานะคะเราเน้นสอนให้คุณเปลี่ยนวิธีคิด ถ้าคุณคิดแบบเดิมๆนะคะคิดแบบเดิมๆอุ้ยคนนั้นคนนี้มาบอกว่าเอ้าเฮ็ดยังเฮ็ดแล้วก็บ่สำเร็จ คุณก็จะเออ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 ตามเขาแต่ถ้าคุณมีวิธีคิดที่ strong คุณมีวิธีคิดที่แข็งแรง คุณจะยืนหยัดและคุณจะบอกฉันทำได้ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ช่างฉันทำได้ ฉันรู้ฉันทำสำเร็จ คุณจะมีวิธีคิดที่ strong และคุณจะมีวิธีคิดในด้านบวกในเชิงบวก คุณมีวิธีคิดในเชิงบวก เวลาที่คุณคิดอะไรนะคะในด้านบวก มันจะนำพาชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองนะถ้าคุณคิดลบมัวแต่คิดลบเหมือนเดิมนะชีวิตคุณก็จะไม่ไปถึงไหน นั่นเป็นสิ่งที่นะคะระบบของเราสอนให้คนนะคะคิดดีคิดบวกนะคะให้คนเปลี่ยนวิธีคิดในด้านดีก่อนนะคะเรามีคอร์สสอนหาคอร์สกับพี่น้องอุ้ยนะขายไม่เป็น ก็มาเริ่มตรงนี้ได้ เรามีคอร์สสอนตั้งแต่ basic จนถึง advance ค่ะพี่น้อง ขายบ่เป็นโพสต์บ่เป็นเขียนคอนเทนต์บ่เป็น เรามีสอนค่ะ คอร์สปั้นรากหญ้าหนึ่งปั้นรากหญ้าสองนะคะ และก็คอร์สนะคะสอนด้วยผู้นำตัวจริงนะคะ คอร์สสอนให้คุณสำเร็จได้นะคะ คือเอาคนสำเร็จในระบบของเรานะคะ ผู้นำหลักล้านหลักแสนมาสอน ให้เราว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้นะเขาถึงสำเร็จเขาทำแบบนี้นะ เหมือนกับจับมือคุณทำนะคะคือคุณมีเหมือนกับคุณมีพี่เลี้ยงนำทางในการขายของคุณนะคะคุณสามารถขายได้แน่นอน เพราะว่าเรามีคอร์สสอนให้นะคะแล้วก็คอร์สยิง ad เผื่อคุณต้องการที่จะยิง ad เราก็มีคอร์สสอนฟรีและคอร์สใหม่อีกคอร์สหนึ่งก็คือคอร์ส สอนขายสอนขยายด้วยผู้นำ TSW ซึ่งกำลังจะเริ่มสอนเร็วๆนี้ค่ะ ทุกคนคะเห็นไหมคะว่าการเรียนมันสำคัญ ถ้าเรานะคะถ้าเราต้องการที่จะทำงาน ไม่ว่างานออนไลน์หรืองานออฟไลน์ใดๆก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่พัฒนาตัวเอง ถ้าคุณไม่เรียนรู้ คุณไม่มีวันที่จะสำเร็จได้นะคะทุกคนเริ่มต้นจากการเรียนรู้ทั้งนั้นนะคะเรียนรู้จาก basic ถึงแม้คุณจะจบปริญญามาจบด็อกเตอร์มา คุณก็ต้องมาเริ่ม basic ใหม่ในการขายของออนไลน์นะคะคุณต้องมาเริ่มต้นที่นี่ เริ่มต้นกับเรานะคะ เราสอนคุณทุกอย่างนะ ตั้งแต่คุณขายไม่เป็นจนคุณขายได้ และคุณขยายธุรกิจของคุณนะคะ ธุรกิจของคุณ คุณมาทำธุรกิจกับเรา คุณก็เท่ากับเจ้าของธุรกิจคุณคือหุ้นส่วน คุณคือหุ้นส่วนคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นธุรกิจของคุณจะขยายได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณ เรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะ ถ้าเราเป็นน้ำครึ่งแก้ว เราจะเรียนรู้ได้ไว แต่ถ้าเราเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ เราเรียนรู้ไม่ได้เราก็ไม่สำเร็จนะคะเราต้องย้อนดูตัวเราด้วย ถ้าเราอยากสำเร็จเราก็ต้องพัฒนาตัวเอง พร้อมที่จะเรียนรู้ เอ้า เราขายของออนไลน์ไม่เก่งเหมือนเขา เรามาพร้อมเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ด้วยการตั้งจิตใหม่ เฮ้ย ตั้งจิตใหม่นะคะ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ฉันพร้อมที่จะรวยบนโลกออนไลน์บอกกับตัวเองนะคะ และคุณก็สามารถที่จะสำเร็จได้ ไม่ว่าคุณจะทำแบรนด์ไหนก็แล้วแต่ ไม่ใช่เฉพาะต้องมาทำกับแบรนด์กับเรา คุณสามารถเอาไปเป็นวิธีคิดหรือวิธีการทำของคุณได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณต้องเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เปลี่ยนวิธีคิดเชิงบวกเท่านั้น พอเมื่อไหร่ที่คุณเจอเหตุการณ์ต่างๆ อย่างวันนี้อุ้ยขายไม่ได้ คุณเกิดท้อขึ้นมา คุณก็เลิกทำแต่เมื่อไหร่ที่วิธีคิดของคุณ strong เฮ้ย วันนี้ขายไม่ได้ พรุ่งนี้กูขายได้ พรุ่งนี้ขายไม่ได้ วันต่อไปกูขายได้แน่นอนนะคะนั่นคือวิธีคิดของคนสำเร็จ ไม่งั้นนะคะ เราก็จะไม่ได้ดูว่าเฮ้ย เราก็จะมองไม่เห็นตอนกลางคืน ถ้าเอดิสันเลิกผลิตหลอดไฟ เลิกตั้งใจที่จะทำนะเขาเกิดจากการเรียนรู้นะคะเขาถึงผลิตหลอดไฟ ถึงแม้เขาจะล้มเหลวหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ ครั้ง มันคือการทำให้เขาพัฒนาจนประสบความสำเร็จ นั่นคือนะคะเราถึงได้เห็นไฟ มีไฟฟ้าใช้ มีไฟใช้ เพราะว่าเอดิสันเขาไม่เลิกล้มในการผลิตหลอดไฟเหมือนกันค่ะ ถ้าคุณไม่เลิกล้มที่จะทำงานออนไลน์ ไม่เลิกล้มที่จะทำแบรนด์ที่คุณยืนหยัดอยู่ คุณเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จได้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนนะคะ ถ้าสนใจสามารถนะคะสอบถามได้กับคนที่มีบัตรตัวแทนทุกคนไม่จำเป็นว่ากับพี่ญาญ่านะคะรักใครชอบใครก็สามารถที่จะขอคำแนะนำทุกคนยินดี พร้อมที่จะแนะนำให้กับเราทุกคนนะคะสำหรับวันนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะท่าไปแล้วค่ะ บาย